ว่าหมอลำเสียงก็ได้นะครับก็ได้พี่มหาเพิ่นนี่ล่ะนะครับเพิ่นเป็นเพิ่นเบิงผู้แง่งเปิดประสิทธิ์ประสาทวิชาอาคมให้นะครับหลายอันพันอย่างเนาะอาจารย์เนาะเอา ปัดที่นี่อีเมียทั้งพี่ว่ายาวจักเพ่งเนี่ยเป็นหยังว่าสันว่า โอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าวเพิ่นว่าเอาผู้เฒ่ายังอยู่จิสิยาวจังไดล่ะเสียงว่าสันบ่ฮู้กาลเทศะเนาะไหวอ้อย่อคู่สะก่อนแม่ที่ อาจารย์เขียนให้ลืมละไปว่าสันเพิ่นว่าเอาตัวเนาะอนุญาตบาดคำอีแม่ อนุญาตบัตรคำเดิมแม่เด้อเพิ่นว่าสิทธิ์มีคู่กี่ปู่มีว่าปูศาสตร์กับมีเหลี่ยมมีลายฉะนั้นแล้วหมอหลอมหมอลำเกินทานก็ต้องมีการไหวอ่อย่อคู่ กบยกใส่เก่าเท่าใส่หัวจะข้าวครับ หลายคนเคยนั่งจ้อง แฟนเก่าเคยมายามหมอลำเสียงเด้อคนงามได้ซอยถามน้ำอยู่ ละสีบุญสู้นางน้องหลายคนมองว่าเข้าทา หมอลำเสียงลูกแม่ยาอยู่บ้านเพื่อเด้อหมู่เจ้าแฟนเข้ายองยาม อยู่ในความเขตคำเขตทินดงหมูต่อขมงคนงามเพียกน้ำเมื่อบาน หลายเงินสารเพิ่นเคยเบาเสียงดังมาเป็นเล่า หลายคนเบาว่าเขาทาง หมอลำเสียงลูกแม่ยา ขอยกมือขึ้นใส่เก่า โอ้ยเหนือคำว่าใส่เสียน โอ้ แม่หอมขอเสียงสาธุเจ้าบาทใน ลันนา ตั้งแต่โควิดมาทั้งนี้ว่าข่อยบ่เคยฟังลำจักเทียแล้วฮะหมอลำเสียงกับฮะแต่ได้ลำนี่แหละแม่อนุญาตตอบ ถึกผิดก็อย่าว่ากันนะครับเพิ่มเอาขอยกมือใส่เก่าเท่าใส่หัวจะเข้าก่อนเนาะแม่เนาะ หมอแค้นกับเป่าดีปันยังเนาะแม่เนาะ อีแม่หอมก็นางเบิงดีเถอะบุ <laughs> อาจารย์มาใบเดียวเด้อ เอาน้ำอยู่เตี๋ยคนละเครื่องเตี๋ย โอ้ยขอบคุณครับเนี่ยอายขอบคุณเด้อมีใบเดียวนี่ที่หมอแค้นว่า มีใบเดียวว่าสันอาจารย์อีกจักหน่อยพระเจ้ามาใหม่ โอละนอ อีแม่ว่าสมว่าใส่กล่องใหญ่ยีน้อยเสียงเสียงใหญ่ใหญ่พูดหน่อยๆพะนะ แล้วเพิ่นว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วเพิ่นว่าคนเอ่ยคนคนบิดามารดาคนครูบาอาจารย์ทั้งคนศีลคนทาง จงมาปกมาบังจงมากัน มาเหลี่ยมจงมากันมาเหลี่ยม หมอลำ ไว้ โอ ละนอ ละนวล เอ๋ย เรานี่จังว่าสาธุสาลาผู้สาธุเด้อ เมื่อสิบเดียวโจมเตียงงอสากะยกมือเอาไว้เพื่อประสรสังอาจจะบังถึงธรรมมาดับบังเกิดให้กำเนิดผู้กระมาลองแก้วลำคุณบิดาเดียให้มาใส่กำใส่กาน้ำเลียนสงเงียมตนวันไหนมาซาละน้อยย้อยยกไก่ซอยกุลนุนกุลละกปัญญาเตียนยาเตละบอดีเมื่อตัวนี้สาธุเนื้อพอในหลวงให้ซอยเพื่อดีเริ่มส่งเสริมบ้านไหนตกนี่ก็ให้เจ้าเพิ่มเจ้าพระเติมเต็มหัวเกียรติผู้บารมี ปัญญาเกิดมาเย็นเราผู้เอาโตกับผู้เลี้ยงมาจนว่าใหญ่สาธุเน้มพ่อแม่ให้จะว่าไว้จะบ่ตายนำมาเจงมาเตกะก็ไว้ทิ้งแต่ว่าคุณครูผู้นั้นแล้วละผู้สันก็กับผู้ต่อปัญญาไว้สิไทยเรียนไว้ก็ลาตีตัวเองหนังสือเล่มเด่นละบ่ได้ปัญญาได้กว่ากูแต้มตอนนั้นละผมมาท้าได้หอมได้หอมบ่เคยอ่านเคยเขียนบัดนี้ผมก็ได้เข้าโรงและจังลาเป็นเขียนได้ละผมขอไหว ขอไหวพระกุลก็บ่สรสังนำบาตีไหวละพุทธัง ธัมมัง สังฆังละไปผมได้บวชและผู้เลี้ยงอดูศาสนาพระมโรนั้นพระมโรนั้นพระมโรนั้นละอยู่ใต้พงฟ้าพงฟ้ายังมาต่อคุณพระพุทธผู้เรียนรุ่นนะโคตถึงเด็กก็ทั้งกายทั้งกาย ทั้งกายละขยายทางการโลกาเปรียบเมนเดคุณเวมอินแต่กวามบ้านกะกะได้สีพันสาธุเด้อคุณพระสงฆ์องค์นกกวดไล่ติดตามรักษาธรรมคุณพระพุทธเสียบก็ถนอมไม่รวมกันเป็นพระไตรแก้ว ไตรแก้วลาสนอเลี้ยงมาก็บาทเอาไปอรุณอะไรใส่ไตรตามบันไหนวางให้เราจะซ้ำเอาแต่มัจจิมาศิลปินก็ทสิงลาปะมาตังกับมอใดบาเพราะว่าตนแบบผู้ยังเป็นใหญ่คนคือพ่อข้าบ่จะดีเกินคนขออย่างเดียวใหญ่ก็ดีเกินผู้ข้าลำเนื้อได้อย่ามี ได้กว่าเขานำบัดดี บัดดีข้าขอไหว้ ของเจ้าพุทธติศักดิ์สิทธิ์ผู้ท่านวิมอิทธิฤทธิ์กงก็ในแถวนี้หลายดีสมยองเราตาบองเพื่อนเก่าเสียงผู้ขาจะได้แหมจะได้จำจะได้เจ้าจะได้เจ้าจะได้งามผู้เสียงเสียงมวนดินผู้ขานั้นได้ละหมอลำ เมื่อได้หวังสิซอยงานเอาผลว่าสันในก็เอามาแล้วซอยงานให้สมนานกษาตัวดื้อ ตัวได้ยาให้หมอลำนา ลำละละเจ้ากันตาจะพาก็กาก็ไม่สมไม่สมประการ จ้าละมาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้าละมาจะทิ้งจ้า จ้าละมาจะทิ้งจ้าละมาจะทิ้งจ้าละมาจะทิ้งจ้าบ้านโคกมีแต่คนงามงามบ้านโคกมีแต่คนงามงามวันนี้ฟังลำขอบคุณเด้อเจ้าเสื้อเลี้ยงนั้นก็ไม่เบา เสื้อเลี้ยงนั้นก็ไม่เบา สีส้มนั้นก็ไม่เบา สีฟ้านั้นก็ไม่เบา แม่หอมเสื้อขาวไม่เบาขอบคุณเด้อเจ้าที่มานั่งฟังลำ งามงามแท้ งามแท้ละแม่ปากแปะแปะแปะไปกะบ้านใดเด้หามเด้หาเด้หาเด้นางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเจ็บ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  เปละมาเลเตยก เปละมาเลเตยก ปับปะละลับปับปับ สิเมียนอยู่ดอกอ้อ เยเมียว่าเฮ้ยหมอลำเสียงกูละศูนย์ให้หมอลำผู้นี้ กูกำลังเสียย้อนอยู่ว่าสั่นว่า จากหน่อยจากหน่อยบัดที่นี่โอ้คือคืออยู่เดี๋ยวนี้อ่อเนาะสมพ่อออกมาไปบ้านนี้บ่เอาคาโตก็ได้ดอกหมอลำเสียงปนาวาเออเอาตั้งแต่คาติบมือละสี่ห้าพันก็เอาว่าซะว่าว่าเนาะที่แม่นตัวกันเนื้อใดบ่เออเอามาแล้วอีเมียจังค่อยเล่นค่อยกินกันไปให้ลูกสาวเออใบอ่อนยกคู่ยกมือใส่เก่าเท่าใส่หัวเจ้าก่อนเนาะแม่เนาะและผู้สาวทั้งสายห่านก็ได้ขอเสียงแม่บ้านคนบางมวลสายห่านเลยเลย คืออยู่คืออยู่ คืออยู่ทั้งนี้ก็ได้